ผู้มีปัญญาทรามย่อมพร่าประโยชน์ ดุจลิงเฝ้าสวนฉะนั้น ซึ่งก็ต้องเป็นเช่นนั้น ทำอะไรลงไปแล้ว ไม่เกิดผล ก็เป็นการเสียแรง เสียเวลา และอาจจะเสียสิ่งของที่ต้องใช้ ในการทำนั้นๆด้วย หนักกว่านั้นก็เช่นไม่รู้ว่าบุคคลนั้นเป็นอะไร กำลังเจ็บไข้ด้วยอาการของโรคอะไรในขณะนั้น ให้ยารักษาผิดโรคผิดเวลา อาจถึงเสียชีวิตได้ นี่เป็นโทษของการไม่ฉลาดในประโยชน์ ที่อาจให้โทษหนัก ดังที่ท่านเปรียบว่าใช้ลิงเฝ้าสวน ลิงก็ต้องทำลายต้องกินอะไรอะไรในสวนให้เสียหายได้มากมาย พิจารณาด้วยดี ย่อมจักได้ความเข้าใจ ว่าปัญญาเท่านั้นสำคัญที่สุด จะได้ประโยชน์จะเสียประโยชน์ ก็อยู่ที่ปัญญาเป็นใหญ่ จึงอย่างได้จึงอย่าได้ประมาทปัญญา พึงพยายามอบรมปัญญาตนเถิดแล